ทุกคน
มันบ่เข้าใจขายของไก่
สิตำบักแตงจ้า
ไปขาย
พามาซื้อตำบักแตง พี่น้อง
บ่มาแล้ว
พี่ ตำพริกก่อน
เงินมาให้แล้วนะตรงนี้วางอยู่วางอยู่นะ
ตำแตง
ตำแตง
ตำแตงอร่อยอร่อย สับแตงแล้วก็ฝานลงไป ตำแตงก็เหมือนตำมะละกอนี่แหละจ้า แต่เป็น มันเป็นแตงเฉยๆ แม่ค้าฝีมืออร่อย ยายทิพย์พามาซื้อ ส้มตำ ตำแตง ตำแตง ร้านตำแตงยโสจ้า มะเขือเทศก็ใส่เข้าไป มะนาวก็บีบเข้าไปจ้า
อะไรครับ สมมติมา
ถุงไหนเป็นถุงไหน
ส้มตำ
ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวด้วยไหม
ส้มเหนียวยี่สิบ
จ้ะ มีซุปขนุนถุงนึง
ครับ
ปลาดุกหนึ่งตัวนะคะ
ปลาดุกหนึ่งซุป
แม่ค้าเพิ่นคาไป
จ้ะ
กับส้มต
คิดเงินให้ลูกค้าอยู่จ้า
สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบก็ห้าสิบเก้าสิบ ร้อยสิบบาทจ้ะ
ถ้าโทรศัพท์มา บอกว่ามีอันนั้นอยู่ข้างหน้าอยู่ ใส่ไปน้ำปลาแดกนัวนัว มีปูด้วยจ้า ใส่เข้าไป
อ้าวชีม
ใส่น้ำตาลไป ฮะ แม่ยายทิพย์ชอบน้ำตาลนะคะ ตัดลงไปหน่อยนึง แซ่บหลายจ้า
น้ำจิ้มไหมจ๊ะ เจ็ดสิบบาท
พี่น้องเบิ่ง ตำแล้วแล้วจ้ะ แม่ค้าคาไปขายของอยู่ ยายติ๊บสิซิม เด้อ ตำแตงเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกันจ้ะ
จ้า
จัดการเลย ให้น้ำตาลละลายก่อน ขูดสากใส่ แซ่บหลายแซ่บคัก
มันทอนให้ข่อยบ่ล่ะมึง
มาจ้า ตำแตงอร่อยอร่อยจ้า